สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเซลล์นัทก็พามาชมรถสวยๆก่อนส่งมอบเช้านี้อีกหนึ่งคันนะฮะ คันของหน้าของเราก็คือจะเป็นรุ่น Fortuner สองจุดสี่ Leader G ครับผม อัปเกรดเป็นชุดแต่ง GR Sport อีกเช่นเคยนะฮะ นี่ครับหล่อๆเลยครับคันนี้ ก็เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับแล้วก็เตรียมนำรถไปส่งให้ลูกค้านะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้นะครับลูกค้าก็ซื้อรถผ่านออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไม่เคยเจอหน้าเซลล์เลยนะครับผม <laughs> ลูกค้าก็ไว้ใจให้เราได้ดูแลนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันเลยนะครับ ว่าคันนี้มีการแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับผมนี่ครับเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าก้างปลาแบบนี้เลยนะครับ หล่อๆครับผมไฟหน้าก้างปลาของรุ่นท็อปผมนำมาใส่ในตัว Leader Leader G ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ชุดแต่ง GR Sport รอบคัน ก็มีช่องลมแล้วก็ชุดกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นสไตล์ของ GR นะฮะนี่ด้านบนก็จะมีนี่เลยครับ เป็นตัวโลโก้ตัวอักษรครับว่า Fortuner สีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถแบบนี้ พร้อมกับตัวโลโก้แก้วด้านล่างนะครับผมเห็นไหมนี่เราแต่งให้ทุกจุดเลยนะครับผมนี่ครับนี่ด้านข้างมาต่อครับ ด้านข้างก็จะมีล้อแม็กครับผมเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับนี่ครับเป็นลายนี้เรียกว่าเป็นลายยอดฮิตของเราเลยนะครับผมลูกค้าก็ใส่กันเยอะมากๆเลยนะครับแม็กเดิมของตัว G เนี่ยเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ลูกค้าก็ต้องการอัปเกรดความหล่อเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลือกเป็นแม็ก ยี่สิบ ก็ได้นะครับผมมีลายให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็แต่งแล้วก็ทำให้รถดูสวยดูเต็มซุ้มมากขึ้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหลังคาสีดำครับผมนี่ครับแบบพ่นสีเลยนะครับ ก็พร้อมจดทะเบียนลงเล่มสองสีให้ลูกค้าครบๆเลยนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงไฮคูลเซรามิกรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดกันสาดแล้วก็กรอบรองมือจับกันรอยลายเคฟลาแบบนี้ด้วยนะฮะนี่เลย แล้วก็เป็นคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับผมครับ ก็มีการเดินคิ้วโครเมียมแบบนี้ให้รอบคันไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ เดิมๆของตัว G เนี่ยจะเป็นสีดำดำด้านนะฮะด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้แก้วด้านหลังนะฮะนี่แล้วก็มีตัวโลโก้ GR Sport ด้านล่างก็จะเป็น diffuser หลังที่เป็นสไตล์ของ GR Sport แบบนี้เลยนะครับครับ แต่งครบๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีการติดตั้งเป็นตัวคาดเอวแบบมีไฟไปด้วยนะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมลืมเปิดไฟนะครับ ก็จริงๆตัวอักษรนี้ก็คือจะเป็นแสงไฟแสงแสงสีขาวนะครับผม ถ้าเวลาเหยียบเบรกเนี่ยก็จะเป็นแสงสีแดงนะฮะครับ นี่ก็หล่อๆอันนี้ลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็มีการอัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าไปด้วยนะครับ นี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้าครับผมตัวนี้แบบเอ่อแบบ full function เลยนะครับ สามารถเตะเปิด kick sensor ได้นะครับผม หรือว่ากดที่ปุ่มฝาท้ายแล้วก็ปุ่มหน้าคอนโซลนะครับ แล้วก็กดที่รีโมทกุญแจได้นะครับผมครับ จัดเต็มให้เลยครับผม แล้วก็เป็นถาดท้ายวางของครับผมอันนี้ก็มีให้ทุกคันเลยครับนี่เป็นของเดิมครับผมคืนให้ลูกค้าไปนะครับ มีตัวโช้คเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวคาดเอวเดิมนะครับ ที่เราทำการคืนให้ลูกค้าไปนะครับ วิธีการปิดกระปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยจัดเต็มครับคันนี้ Leader G นะครับคันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับยังไง นำมาแต่งให้เต็มระบบเลยนี่ครับ รอๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย รอๆเลยนะครับโอเคครับผมถ้าใครสนใจนะครับสำหรับตัว Leader G นะครับหรือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับก็สามารถทักแชทนะครับผมมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะครับผม วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ